สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พอๆกับซ่อง
สบายดีพี่น้อง
น้องสาลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พากัน มาหาหน่อไม้พี่น้องนะหาหน่อไม้ช่วงน้ำหลากเบิ่งแน่ บ่ได้แม่นเพียงแอวจักดีน้ำนี่ โอ้ไหลเรื่องๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกหมดมื้อหมดคืน
อากาศแบบนี้ต้องหาหน่อไม้ไปแกงตุ้มก่อนพี่น้อง หาหน่อไม้ไปแกงสู่ทีมงานกินก่อน
กิ กินฮ้อนๆบ่
น้องเจ้ดำไปทางไหนล่ะเอ้าเขาโดดๆกันขวมสนั่นเจ้าคือขามบ่ได้บ่
กินฮ้อนๆจึงแซ่บ ข้ามทางใดบัดนี้ โอ้ มันสิไปข้ามทาง
ลูกหลานแม่ได้ซะ
ป่ะเฮาเอาหน่อไม้ดีกว่า พี่พี่น้องเห็นแล้ว
เอ้ยเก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 ยเฮ้ย
ฮะ
ว้าวคนนี้
บ่บ่บ่ หน่อไม้พี่น้อง นี่ หน่อไม้หน่อไม้พี่น้อง มีแต่แหนงมีแต่แหนง
จ้ะเล่น โอเค
หมูข้ามพะบ่ข้าม ทั้งหมูข้ามพะบ่ข้าม นี่พี่น้องสองสอง อ่ะกลับมาทางนี้ยังข้ามบ่แล้วเบิ่งสถานการณ์ข้าม
เออมันดึงยังไง
น้อง
<laughs> ที่เนี่ย
เออมา
มาเร็ว ลงมาลงมา
ไป ไปหาหน่อไม้ต่อครับพี่น้อง ต้องเลี้ยวหาดีๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหน่อไม้
มันนำเลย
มันบ่ดำแล้วมันมืดก็ดอเลี้ยวหาก็ยาก มันมืดเนาะ
เด้มากอดูหน่อไม้
ไปกอเด้อหน่อไม้ป้าแล้วว่า
เอ้ยยางไปทางเจียม
เออ ยื้อมือบ่ถึงบ่ป้า
บ่แล้ว
อ๋อ ป้าเดี๋ยวหาเบิ่งเท่านี้ก่อน
ห้องก็คือเฮ้ยไปแล้วพอโดดขึ้นมาหดเทิง
แห้งก็แห้ง
อืม
แห้งก็เจ้าของอีกวะ
ตกงานก่อนคุณ มีสัน
สั่นก็บ่เอา บ่ได้เอามีดมาบ่ อืมก็เราบ่ได้เอามา โอ้ยมันแก่โพดพี่หักอายุก็ถึงพี่ แต่ปานน่ะก็มันยังแก่ เอามีดมาคือบ่เอามีดเฮ็ด
หน่อย มันอันมันคมคมนะเฮ้ย
คมได้กาบมันยังคม
จวดหล่นเว้ยอืม
ก็นั่นแหละบอกให้เอามีด
โอ้ย
ปะ
ไม่ใช่เอามาไง
เคยลาเห็นพี่น้อง
หืม
เอา
ขออีกทีเดียว
ปฏิบัติว่าท่านโอ้ยเห็นว่าก็ได้
เอามืออ่างอีเมเอาแก่ๆไว้
กิ ยังได้ถ่าย
ต่อคือมือหัวหน้าค่ะเนาะ
บ่ อ่า
ใช่เฮ้ยสีดำเห็น
พูนก็พูดป่าแล้วบ่ ก็ลอกขึ้นห้องหน้าเจ้าของผู้ตัว ก้อนนี้แหละป่าแล้ววะ เห็นบ่
อืมอันนี้
จักเลยครับผม
อืม
ก็แค่มวย เออโทน
อะไร
ตัวพูดตัวพูด
อันนี้บ่
ก็พูด หาไปแกงกินเที่ยงพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆบรรยากาศ ชีเย็นๆมันยังแซ่บ
ลงรู้จะได้แสงละลายไปจากนี้
ยังเฮ้ย
เบิ่งข้างล่างรู้
มึงป้าไปเบิ่งป้าก่อนบ่
มองหาทำไมมือเปล่า
ใช้ป้าอยู่ทางไหน ป้า ผู้ ไกลแท้ เสียงไกลอีหลีเลย อันนี้มอง เห็นอยู่ป้า นะ ป้าบ่บ่เห็นพี่น้องเลย อ่ะมาเบิ่งเพิ่นก่อนจักหน่อย อันนี้ป้าเพิ่นใส่มือเปล่าเลย
แกมือปลาห้ากระไดช่องอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ฮัก เอาทั้งหมดนะ
เออ
เอา
ยกเอาโล
คือว่าหักอวดอีดอวดอี ยะ จักว่าหยังทางนั้นก็ได้
ยกโลดนี่แหละนี่
ยื้อเอาหรอบ่
โย
ซุมข่อย มือนั่นดิ ข่อยหาผู้เดียวเขาจะจอยกับเป็นต้นหานำกันแล้วข่อยเอามากองไว้ให้ต้นสอบ บนฟ้าเราเห็นหญ้าพี่น้องเอ้ย หักอ้วนหักอ้วนมาโลดจ้าแล้วตัวใหญ่ๆนะ เอา
โย
มาเลย
ยายไปหลอกกันทำไมก็เว้น
ผมได้กินนะมาเลยบ่พอเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ย
ไม่จะได้เสียงตา
โอ้ย
นะ เมียนมาเจ้าของน่ะบ่เล็ดน้ำ
เออ มาเล็ดน้ำก็ว่าตั้งแต่
ว่าแต่พี่หลอก พี่ย่านแล้วคันเล็ดน้ำนะหนาวปานนี้ยังกล้าเล็ดน้ำ
ไปทำไม
จะได้มาพี่อันนั้นยามเช้าเนาะ
แม่นจังกะย่านจังกะพี่ย่าน
แต่กับพี่ป๊บ
ไปหาหมูแต่ว่า
หนาวปานนี้ยังเล็ดน้ำเว้ย
โอ้ยพี่ป๊บหนึ่งเช้าละ
ตลาดแล้วปวดผี เรื่องหาแค่นี้นะคะ
โอ้ย เพิ่นว่าธรรมดาได้คันลุงเทน เจ้าห้อยเกาะยังบ่สู้ลาว มือเปล่าเลย บ่เห็นกันสองปีแล้วเว้าลุงเทนสองปีสามปีแล้วแหละ ก็สองปีเคยบ่เห็น ปีปลาย <laughs> บ่เห็นกันปีปลายนะสิเข้าสองปีแล้วแหละ ปีหน้านี่ก็สองปี ห้องเฮาไปหาเพิ่นช่วงยามหนาวคือว่า หยัง หน่อไม้นะบ่ ชอบแล้วแหละ ปะพี่น้องหาหน่อไม้ก็มันสิบ่พอแกงเนาะ
เขียนทีมันเพียง บอกหลายๆอันสามสี่ห้าอัน
อันนี้
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง มือก็หาหน่อไม้ไปแกงพี่น้องเลย มือเปล่าเลยเฮาก็ได้
สู่ทีมงานนี่นะ
บ่ได้สู้ไปแล้ว
<laughs>
กินเองนี่แหละ
นี่เฮ้ยแนงทั้งหัวเจ้าก็เอาได้เลยงามๆนี่
เออ เอาตัวไก่มาหาไก่
เขาเบิ่งคือเคอะก็เฮาก็
อืม โอ้ก้อนนี่คือเนาะ คือว่าใครได้นี่มีหาหกอัน
มีแต่แดงพอดีเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อ่า
ทางเหนือพี่เด้เลยทางเหนือก็มี
ตัวนี้
บ่ พี่
เออทางเทิงวะ
บ่เทิงนี่ในหลุมมัน
เออใจเย็นๆเล่นกับน้ำเขาต้องค่อยๆ อ่ะยืนออกไปออกไป ตัวนี้
อืม เทิงบ่
ลองแล้วเอาแหงมาใส่
เทิงอยู่
ตัวนี้แต่ว่า
เออแล้วก็ผู้ ตัวนี้ค่ะบ่มาเขาทางนี้บ่ได้ดอก
เออออกไปก็ได้
โอ้ประมาณสิบพุ่นเลยเฮ้ย
ขนาดได้หมดบ่
อืม
ก็ให้เกาะขนาดมือก็ถึง
มือมันน้ำต่ำๆนี่พี่น้องก้อนหนึ่ง
นะ
แกงใส่เขียดทรายเนาะ
โอ้ยกินกัน เรื่องสกบยังว่ากินอยู่
เดี๋ยวพี่น้องให้ก็หามาได้สักพักหนึ่ง
มันอ่อนบ่ป้า
ไปซ้ำนี้ละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
แบกอยู่คู่มือเนาะ
ด้นเลยนะพี่น้องทางบ่ได้ออกมาหาหน่อไม้ ตั้งแต่ เฮิงเติบนะ ทีมเผือกค่ะก็มาเผือกสวัสดีป้าลุงนะลูก เดี๋ยว ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็สีซ้อมหน่อไม้ก็เบิ่งกันไปยาวๆเนาะคลิปนี้ก็ได้ สิถ่ายจากสามสิบนาที จะพา เบื่อกันได้พี่น้องจ๋า
โอ้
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 เจ้าคือเก่งเธอ
เก่งอันนี้
ก็เธอเดียวได้สอง
ก็ตัวเดียวได้โชว์ขึ้นมาอันเดียวแล้วก็ลงมาบ่หักมามาสอง เนี่ยนี่แหละมันสีไปคอไว
ผู้ได้เฮยก็ทางในเพื่อ
เออเดี๋ยวค่อยสิไปจัดการชมเลย
เออ ถักไล มันไปได้อยู่เลยนี่ เพื่อต้องตีกลับออกคืนบอก
ก็ออกนี่เด้ ดูเป็นไง
พุ่น
ได้ ก็พูด หักอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยป้าเรา หักหักแต่ได้อันใหญ่นะป้าเนาะ
โอ้ยเสือกระขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอา หักผัดเชือขาด
ก็ ก็หน่อไม้
มันก็รูปเลยเนี่ยนี่
น้ำหน่อไม้ก็ เสือกระขาดบ่แล้ว
เพื่อสิได้กิน
เพื่อที่ได้กิน ต้องแลก
นะ เออชีออนน้ำมันชีออน
ต้องแลกได้พี่น้องเอ้ย
ก่อนนี้เด้อคือว่าเห็นอยู่อันหนึ่งอยู่ บ่แม่นเนาะ
เดี๋ยว
มันมืดมัน
ก่อน
หายาก
มันบ่อยากเห็นหูเนาะ
โอ้ แม่นป้าผู้ป้าแล้วเขาในผู้
คนก็หลุดมาเลยเลย
แห้งเด้อไปพอดียามโตงต่อ ฝนแห้งฝนแห้งพี่น้อง ป้าระบุเข้าผู้เลย เห็นอยู่เอ้ย อ้าว โอ้กบกบกบ หมอสร้างไล่กบกบ ได้บ่ซะ ป้าแล้วคือเห็นจะหักเอาอยู่ปเปียปเปีย ฟู
เปิ้ลน้องสาวหลาตาบ่ดี
<laughs> ป้าเราหักเอาหักเอา
ก็
ตาผู้สาวกับตา
บ่ทอฮอดอันตาผู้เฒ่าบ่
ตาผู้สาวกับตาผู้ผัวมันต่างกันได้
บ่
<laughs>
เออ ถือมีผัวแล้วตาผาดตาทางบ่
เอานะ
เป็นสั้นบ่
คนแห้งได้เนี่ย
เออ
ก็แห้งนั่นแหละแต่ถือกันนี่ยังปกปักปกปักอยู่ น้ำไม้เขาก็ได้ลายเติบเลยพี่น้องพี่ แกงอิ่มแล้วแหละ โอ้ย
อะไรอย่างเอามา มาเป็นจำ
ไปก็มา อืม มีแต่แหนงพี่น้องเอ้ย
แค่ออกสิ
ทุบแกงทุบแกง
บ่ทุบเจ้า
บ่ทุบก็แกงเลย คันเฮาน่ะบ่ทุบโอ้ยน้ำไม้แมง
ไม่แรงตรงนี้
เอาได้บ่
ได้อีทางนี้บ่ได้แม่
ทางใด
น่ะ
โอ้ย ทิ่มซะค่อยว่า
ถึงแล้ว
มันก็แย่นแล้วกันนั่น
คือสิกอได้
โอ้ฝนพี่น้องโอ้ ปาโต จักจ้า
ข้างในใจบ่เห็นความเม็ดปน
อ๋อมันก็เป็นโอ้ยนั่นดิเป็นเงียบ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 อยู่นะเป็นยังสิบ่เห็น
ไปเบิ่งไปเบิ่งน้อยก่อนค่ะ
ก่อนนี้ยังบ่ได้เบิ่งบ่โอ้ยแต่เก่าก่อนนี้หลายๆป้าสงสัยตีเต็มกำมือแล้วแหละ
ไปของด้วยบ่เป็นผู้บ่าว
เอาแล้ว เอามาแล้วเอามาแล้ว ใส่ก่อนนี่ โอ้ยแงนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกถึกในตา
มี
บ่มีเนาะคันมีต้องเห็นแหละ บ่มีบ่มี พี่ของป้าพี่ จังแม่นหน่อไม้
ได้ได้
หักเอาหักเอา
พี่น้องเอ้ย มือก็ได้ เผือก
สิเต็มกระตาแล้วเมื่อนะเฮา
คนก็แห้งบาดคอยบาดแห้งบาดคอยบาดแห้งอีกแล้ว
ป้าเรามามีแต่ตัวเขียวๆงามๆ เออมีแต่ตัวสีอ่อนๆงามๆนี่ ใหญ่บ่เฮ้ย
ไง
ป้าเสียงดังพัวๆลงมาโอ้โห ก็นึกว่าใหญ่ซะดอก
งามได้เลย
ยะ
งามเนาะ
เออมีแต่น้ำไม้สีนั่นนี่แหละยามนี่ สีอ่อนเนาะ
น้ำไม้น้ำหมอ
น้ำหมอกหรือน้ำไม้พ้นเดี๋ยวนี้ ฝนตกจากๆจังสิว่าน้ำไม้น้ำหมอกข่อยบ่เห็นน้ำหมอกตกจากมือ
ไปดำให้นะ
บ่ได้เขาเนาะ
อีความหัวพอดี
บ่ความแล้ว น้ำเลิกก็แล้ว ฝนก็ตกพอฝน อ่ะ
มามา เห็นทำไมบ่
มามาในไหนเอา
ไปเบิ่งด้วย ไม่ยืนตากคน
คันคลิปนี้บ่ได้ลงแสดงว่าโทรศัพท์ตายเด้อพี่น้อง ฝนแห้งอีหลี อ้าวต ตกปกปักปกปัก ตอนมาผัดบ่ได้มีฝนบัด พอหาผัดฝนตก
คนตรงกำลัง
โอ้ ปลาแล้วก็ หักเอาหักเอาหักเอาพี่น้องเอ้ย
กำลังพี่น้องเอ้ย
ฝนตกน้ำลังเฮา ถึงเอาคันจ้องมาก็ใช้การบ่ได้ดอกเพราะมันก้อนไม้ขาดหมดพอดี
บ่ได้เมื่อดอกจ้องนะ
ได้แต่เล็กมันบ่
ได้แต่ลูก
มันแล้วจังเบิ่งพี่น้องเอ้ยพักพ้นก่อนจังหน่อยพี่น้อง ทั้งหอยเกาะทั้งมือเปล่า โอ้ยพุ่นน่ะ ถือว่าใหญ่สุดแล้วนี่เนาะ
เออใหญ่สุดในกระตา
ในชุดของมือนี่เลย ป้าเราก็หักปัวปัวปัวทั้งนี้กับมือยาวก็หักปัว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  กอนี่เยอะ ที่สุด แถวมูนะ เอ้า มันใช้ได้บ่เฮ้ยนะ
ได้อีกแล้วอย่างนี้เนี่ย
แค่มันออกมา ฝนก็แห้งพอฝนโอ้โห เปียกแน่นอนงานนี่
อะไรที่ดำ
เปียกคักๆ นี่เฮาก็ มีประโยชน์อยู่เด้อหักก่อนพี่น้อง นี่ อีมผู้หนึ่ง <laughs> อีมผู้หนึ่งว่าซั่น บ่อีมจักคนดอกคนนั้น
มันไม่ได้ออก
ว้าโต แฮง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 
ฝนตกนี่บรรยากาศนอนเว้นนอนเว้นได้พี่น้อง
คันบ่ย่างงัวย่างควายเนาะป้า
ลูกว่าจะสละก่อนแล้วนี่
คือข่อยเนี่ยบ่ได้ยากหยัง
<laughs> ใครอยู่ซะ
อ้าวบ่าวมันโกรธแล้วเนี่ยนะ
เออลูกเต้าอ่า ง่ายบ่เลย
เขาไปเลี้ยงเนาะ
เอ้ยอยู่ทางนอน
แม่นสบายแล้วป้าเอ้ยซะ
สบาย
อยู่ผู้เดียวสบายเนาะ
อยู่ผู้เดียวสบาย ไม่ใช้ เอาเรื่องพลังนะ
ให้ตีนหน่อยนี่ มันเป็นอ้าวหรอบ่
ซ้ำนี้เอาไปต้มซ้ำนี้เนาะ ตัวสีแดงนี่คันชุ่มนี่โอ้ยมันเป็นตาต้มแล้วมันหน่อย
ก็สิต้มแล้วมันสยามแกง
อ้าว ป้านี่เราสิอยากแกง เออไปกินแกงหน่อไม้นะบ่ หน่อไม้ไล่
แกงไหลไหล ก็หูยินเอามากิน จะใครเอาหายกู
เมื่อแล้วบ้านนี่สงสัยพี่น้อง เต็มกระตาเลยดิ หรือสิคาหาขึ้นไปฮอดหน้าเจ้าของผู้บ่
หรือก็ไปหาเบิ่ง ดีเบิ่งต้นเอาปลามากินแรง
เอาไปแล้วก็หน่อไม้ก็ปั้นกัน
กินข้าว
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ใครที่ว่ากินแรง
กินเช้า ยังบ่ได้กินฮอดข้าวยังสิกินแลงโอ้คันอดข้าวได้ปานนั้นข้าวก็ได้ขายแล้วปีใดก็ได้
เออ อือ
เอาเอาหน่อไม้กินแรงกินแรงเสา ไปหน่อไม้เอาไปเก็บไว้
ยังยังยังบ่ยอมยังกินแลงเช้าอยู่อ่ะไปพี่น้องกินแลงเช้าก็กินแลงเช้า ปาดพี่น้องปาดปาดปาด
แต่ แต่ว่าจะกินอะไรอย่างอันได้
ก้อนนี่เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งนับเบิ่งก่อน หนึ่งสองตามตามตาเคยหลายเห็นเด้อพี่น้อง
สองสี่
สี่
หกแปดสิบสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มาลุ้น
สิบสี่
มาลุ้นกันว่าสิได้จากอันเนาะ
มาลุ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันตกลงไปก็คือบ่ได้ลุ้นเลย
เบิ่ง
ลงน้ำเลย คันอยากได้ลุ้นต้องมือก่อนโลด คันมือสิได้อยู่ ก่อนนี่หลายก่อนนี่หลายพี่น้อง แสดงว่าบ่มีคนมาส่องเลยมันกอมัน มันหน่อยกอ เขาก็เลยบ่มาส่อง ได้แล้วจังอันเลย สองสามเลยหรือสองเลยนี่ ได้เลยสาม ตัวที่สี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็สิหลุดมือ อ่าได้เลยสี่ ยังอีกสิบ
สิบนี่
ห้องก็ได้แต่ปลาย
สิบนี่บ่รับประกันจ้ะ
ห้องก็ได้แต่ปลายพี่น้องก็ได้แต่ปลาย
มันสั่น นี่ เอานะ
คือตัวใหญ่ก่อนแล้วเนาะ
เออ
อ่า ได้พี่น้องเอ้ย ตัวที่ห้า เดี๋ยวจังมาเบิ่งเนาะว่าสิได้หลายส่ำใด นับก่อนจังชม
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
สิบสองพี่น้องขาดไปสองเนาะ เนาะ ตกน้ำ
คือว่าพูด
บ่ได้ว่าสองแล้วตกน้ำสองสามอันผม เฮานับนะสิบสี่แต่ว่า
ยังไกลกว่าสิบสี่อยู่เนาะ
น้ำให้น่ะหลายกว่าสิบสี่
เป็นยังเผือกเลยนะ เปลี่ยนชีวิตสบาย
เต็มกระตาพี่น้องเต็มกระตา ป้าเรายังหาอยู่ทางหน้าลัด แต่เฮาก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่ง
เพราะว่าพ้นมันแห้ง
แม่นพ้นมาแห้ง ยันคลิปบ่ได้เบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องพูน
<laughs> อะไรพี่น้องสบายด
กับซองน้องสีลาไปแล้วสบายดี